สวัสดีค่ะ ป่านจากช่อง From Paan's Garden นะคะ วันนี้ป่านอยากจะพามาชมการปลูกต้นไฮยาซินท์ครั้งแรกของป่านค่ะ ไฮยาซินท์เป็นดอกไม้ที่ชอบอากาศเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปลูกในตู้เย็นกันค่ะ วันแรกหลังจากได้หัวมาป่านก็ทำการแกะเปลือก จากนั้นก็ไปหาโหลแก้วที่ไม่ใช้แล้วนะคะ มาใส่น้ำให้พอดีแล้วก็เอาหัววางลงไปค่ะ จากนั้นก็เอาใส่ตู้เย็นแช่ในช่องแช่ผักค่ะ ผ่านไป 20 วัน ก็เอาออกมาเช็คดูสักหน่อยว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนจะเริ่มเห็นหน่อโผล่มาบ้างแล้วค่ะ เท่าที่พลิกดูเนี่ยบางหัวก็ยังไม่มีรากเลย แต่บางหัวก็รากงอกยาวละ ด้วยความที่เราปลูกเอาไว้ในกล่องนะคะ ทำให้เขามีความชื้นพอสมควรเลย ทำให้มีราขึ้นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็มีเพื่อนแนะนำมานะคะ ว่าให้เราพยายามเช็ดราออกให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ จริงๆตอนเช็ดเนี่ยไม่ควรที่จะก้มหัวเขาแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันจะหยดลงมาเพิ่มได้ ถ้าเราจับดูแล้วรู้สึกว่าตรงไหนมันมีความนิ่มๆเละๆช้ำๆนะคะ ตรงนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะลอกเขาออกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเชื้อราเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนน้ำสักหน่อยค่ะ แล้วก็เอาหัววางกลับลงไปเหมือนเดิม ตอนวางก็ระวังรากเขานิดนึง เอากลับลงใส่กล่องแล้วก็ผูกถุงให้เรียบร้อยค่ะ จริงๆเราอาจจะควรเช็ดถุงนิดนึงเพื่อไม่ให้มีไอน้ำเกาะนะคะ ก็อาจจะช่วยลดเรื่องเชื้อราลงได้มากกว่านี้ เข้าวันที่ 45 มาดูกันค่ะว่ารากหรือว่าราอะไรจะงอกไวกว่ากัน ตอนเปิดถุงนี่เหมือนต้องกั้นหายใจนิดนึงเลยนะคะ กลัวรา ดูจากสภาพแล้ว น่าจะโตไวพอกันนะคะ จากนั้นก็วนตามสเต็ปเดิมนะคะ ก็เช็ดราวนไป เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นเหมือนเดิม คือเอาจริงๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ ที่แฟนของป่านเนี่ยไม่ค่อยได้มาเปิดเช็คตู้แช่ผักเท่าไหร่ คือถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราเพาะเชื้อราอยู่ในตู้เย็นนี่คือแบบโดนด่าเปิงแน่นอน ผ่านมา 3 เดือน น้องๆก็เริ่มแทงหน่อชัดเจนแล้วค่ะ เท่าที่ดูก็เหมือนจะมีบอดอยู่1หัวนะ เข้าเดือนที่ 4 พอหน่อเขาสูงได้ประมาณ 2 นิ้ว เราก็เอาออกมาเลี้ยงนอกตู้เย็นได้ละค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำความสะอาดเขาเช็ดราให้เรียบร้อย จริงๆพอเอามาอยู่ข้างนอกเนี่ย ราเขาก็จะไม่ขึ้นละ นี่ อันนี้คือชัดเลยนะคะ ว่ากำลังจะเป็นช่อดอกละ ที่เราเห็นเป็นเหมือนกลมๆเม็ดๆเล็กๆข้างในนะคะ อันนี้ที่ดูรีบๆเนี่ย ปั่นว่าหัวเขาไม่สมบูรณ์ คิดว่าไม่น่าจะมีดอก รากเยอะมากเลย จากนั้นเราก็หามุมที่ไม่ได้โดนแดดตรงๆนะคะ ป่านเลือกที่จะวางเอาไว้บนชั้น เพราะกลัวว่าน้องเวสป้า น้องแมวที่บ้านนะคะ เขาจะมาดม กลัวว่าจะมีเชื้อราอาจจะเป็นอันตรายกับเขา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งเขาไว้ในห้องแอร์เนี่ยก็จะดีที่สุดนะคะ พอเท่าที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้ดอกบานได้นาน แล้วก็บานได้ทนกว่า วันที่2ที่น้องมาอยู่ข้างนอกนะคะ คือบานไวมาก ตื่นเต้นเลยอะ เห็นแววน่ารักมาแต่ไกล เข้าวันที่3ก็ดูไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะคะ แต่ว่าเริ่มเห็นตัวดอกตูมเขาชัดขึ้นละ แล้วก็น้องคนนี้ที่ดูเห็นเหมือนเป็นจุดๆเล็กๆ เขากำลังจะขึ้นสีค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกสีเข้ม เข้าวันที่4 พบคนสู้ชีวิต1อัตราค่ะ น้องคือมีความพยายามงอกมาก บางช่อดอกก็เริ่มเตรียมบานแล้วค่ะ เหมือนว่าบางหัวจะมีมากกว่า1ช่อด้วย เห็นไหมเห็นไหม มีอีกช่อหนึ่งเล็กๆอยู่ด้านล่างค่ะ วันที่5 ใกล้ความเป็นจริงมากแล้วทุกคน เท่าที่สังเกตเนี่ย ดอกเขาจะเริ่มบานจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ มาแล้ว จริงๆป่านลุ้นสีมากเลยนะคะ เพราะว่าป่านซื้อมา3สี แต่ว่าพอติดป้ายไปแล้วก็สุดท้ายป้ายมันหลุด แต่เท่าที่ดูก็เหมือนจะงอกทุกสีเลย สรุปน้องก็ใช้เวลาประมาณ8วันนะคะ ถึงจะเริ่มบานเต็มที่ อยากจะบอกว่าน้องหอมมาก กลิ่นเหมือนพวกแบบพุทซ้อนหรือมะลิซ้อนนะไม่แน่ใจ พูดไม่ถูก แต่แบบกลิ่นหอมเหมือนกับน้ำหอมเลยค่ะ หอมมากๆ แล้วก็สีสวยถูกใจมาก น่ารักมาก คือแบบน้องดูมีความเป็นแบบไม้เมืองหนาว ปลูกแล้วรู้สึกว่าเหมือนบ้านเย็นขึ้นแบบ10องศา สำหรับ3สีที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมี Blue Pearl ตัวสีชมพูอ่อน ไม่กล้าอ่านออกเสียงเลย กลัวออกเสียงไม่ถูก แล้วก็น้อง Blue Jacket ค่ะ หลังจากที่ดอกเขาโรยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะตัดทั้งดอกแล้วก็ใบออก แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปใส่ในดิน แล้วก็สามารถแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาเติมสารอาหาร แล้วก็สามารถงอกได้อีก ความเห็นส่วนตัวป่านเนี่ย ป่านคิดว่าป่านคงจะไม่ปลูกซ้ำ เพราะว่า ไม่ค่อยถนัดกับการปลูกต้นไม้ในตู้เย็นสักเท่าไหร่ ใครที่สนใจอยากจะปลูกไฮยาซินท์บ้าง ป่านจะทิ้งลิงก์ร้านที่ป่านสั่งซื้อเอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเที่ยวชมสวนของป่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ป่านมีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็สามารถติดตามชมดอกไม้สวยๆทุกวันได้ที่ Instagram แล้วก็ Facebook From Paan's Garden ค่ะ สวัสดีค่ะ